นะครับกะเพรา เป็ดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เต่าแดง สุดยอดแห่งความอร่อยและให้เยอะจุกๆ ระหว่างรอนี่คิวยาว ข้าวนี่กี่ถังแล้วเนี่ยเจ๊ ขำไหมคะขำ
มันต้องหยุดก่อนไง
นี่ครับ
ด้านซ้ายนะจ๊ะ ด้านซ้าย
โหรถจอดนี่ก็มีงานบวช
อันนี้ก็ทำตก ตัดเผ็ดน้อยไปก่อนนะ
มีเผ็ดมากเผ็ดน้อยด้วย
เผ็ดน้อยเผ็ดเผ็ด
มีเลเวลอันไหนบ้างเนี่ย
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดเผ็ด
นะครับ เจ๋งไม่เจ๋งดูรถนะครับต่อคิวยาวมันเป็นแบบ เหมือนงานบวชนะครับพิกัดเนี่ยตรงเนี้ยรถเต่าแดงๆเนี่ย นะครับ นี่รอห่อกลับนะ
เขามาหากินนะ เพราะว่าแกเคยกินกับการขับล้อ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว นะครับ โอ้โห จุกๆไปเลย โอ้โห ป้ากล่องเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละ50
50นะโอ้โหนี่ครับ ผมบอกแล้วครับร้านนี้ของจริงนะ ใครอยากมากินมาชิมแล้วจะมาถ่ายนะเพจใหญ่ๆมาได้เลยนะครับ แต่ต้องกินนะ กินให้อิ่มด้วยนะ ดูนะครับโอ้โห50นะครับ ป้าบอกมีฟาร์มเป็ดเป็นของตัวเองครับ <laughs> กินแล้วต้องอิ่มนะป้าเนาะนี่ ลุงบอกวันนี้ลุงขอนอนงีบสักหนึ่งเดี๋ยว โอ้โห
พรุ่งนี้สี่กล่องได้นะ
นี่ครับเรียบร้อยคุณผู้ชมดูโอ้โหนี่ครับ50 บาท มีไข่ดาวก็ทอดแยกให้เลยนะ เอาเลยอันไหนเอ่ย
ลองได้ค่ะ
โอ้โห
งงเลย
โอเคครับเราก็ปิดแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวรอลุงตู่มาทำโอเคครับ ก็ พิกัดร้านนี้คือกับร้านกะเพราเป็ดเนี่ยคือจะใช้ชื่อปักหมุดว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่เต่าแดง อยู่เส้น สุวินทวงศ์ กระทุ่มลายแถวนี้เขาเรียกกระทุ่มลาย โอเคครับ